สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ห้องเรียนสุขใจสไตล์ครูติวในวันนี้ จะพามาเฉลย Workbook Say Hello 3 นะคะ Unit 2 at School หน้า 11 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ at school หรือว่าที่โรงเรียนนะคะ เราเรียนวิชาอะไรกันบ้าง ภาพแรกนะคะบวกลบคูณหารเป็นวิชา คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษก็คือ math M A T H math คณิตศาสตร์ ออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ math คณิตศาสตร์ เห็นพู่กันแล้วนะคะ เราต้องนึกออกแน่นอนเลยว่าเป็นวิชา ศิลปะ และวิชาศิลปะภาษาอังกฤษก็คือ art A R T art ศิลปะ ภาพต่อไปนะคะ มีตัวโน้ตเยอะแยะมากมาย และนี่ก็คือวิชาดนตรีนั่นเองค่ะ และดนตรีภาษาอังกฤษนะคะก็คือ music M U S I C music ดนตรี ภาพนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ A B C แน่นอนว่าเป็นวิชาภาษาอังกฤษ และภาษาอังกฤษนะคะคือ English E N G L I S H English ภาษาอังกฤษ อันนี้ชัดเจนนะคะ ภาษาไทย Thai T H A I Thai ภาษาไทย คำนี้ยากมากเลยนะคะ ยาวด้วยนะคะ แต่เราสามารถออกเสียงอักษรย่อได้เป็น P E ย่อมาจาก Physical Education อีกหนึ่งรอบนะคะ Physical Education วิชาพละศึกษานะคะ แต่เราจะย่อโดยใช้คำว่า P จุด E จุดนะคะ และภาพสุดท้ายเป็นหลอดทดลอง มีฟองบุ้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 งแสดงว่านี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษก็คือ Science Science S C I E N C E Science วิทยาศาสตร์ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทดลองทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลย Look and match ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็จับคู่นะคะ ระหว่างรูปภาพกับคำศัพท์ค่ะ เรามาดูภาพที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ ภาพที่ 1 เป็นวิชา คอควายกอไก่ชอชิงจอจานงองูนี่ก็คือวิชาภาษาไทยตรงกับ ดึง THAI ไทยภาษาไทย ภาพที่ 2 นะคะ ABC เป็นวิชาภาษาอังกฤษและภาษาอังกฤษก็คือ English E N G L I S H ภาพที่ 3 บวกลบคูณหารเป็นวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษก็คือ Math M A T H Math ภาพที่ 4 นะคะ มีพู่กันด้วย นี่ก็คือวิชาศิลปะและวิชาศิลปะภาษาอังกฤษก็คือ art A R T art ศิลปะ ภาพที่ 5 นะคะ เป็นภาพตัวโน้ตดนตรีและนี่ก็คือวิชาดนตรีและดนตรีภาษาอังกฤษก็คือ music M U S I C music ดนตรี อันนี้นะคะยาวสุดเลย แต่ก็จำง่ายสุดเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือพละศึกษาค่ะ พละศึกษาภาษาอังกฤษก็คือ physical education หรือ P.E. นะคะ และข้อสุดท้ายไม่ต้องยากอะไรเลยค่ะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์เหลืออันสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ science วิทยาศาสตร์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ at school ที่โรงเรียนเราเรียนวิชาอะไรกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่สำคัญก่อนจบคลิปนี้ คุณครูฝากให้นักเรียนฝึกท่องคำศัพท์เพื่อที่จะไปใช้ในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ